โอเค
มายังอ่านักเรียนนะครับ วิธีการทำ
ทวิตเตอร์พี่ไม่มีอย่างที่น้องคิด
เดี๋ยวครูจะทำแบบ The Fast เลย ด้วยความรวดเร็ว
Fast and Furious
ต้น ขา
Fast and Serious
แปะนิโต้ก่อนนะครับปึ๊บเหมือนเดิมสี่มุมสี่มุมเบาเสียงก่อน สี่มุมนะครับแปะสี่มุมก่อน ดูซิงานนี้จะใช้ถึงเวลาห้าทีไหม แต่ตั้งใจไว้สักสามนาทีเสร็จ
แต่จะรีบไปไหนคะ
พี่โมวะโคตรโมเลยวะ
จริงอาจารย์ขี้โม้
อ่ะนะครับวันนี้ครูใช้เป็นภาพวิวเนาะง่ายๆนะครับแต่ใครเอาภาพอื่นก็ได้นะครับแล้วแต่เราเลย แต่จริงคือใครชอบวาดคนก็วาดคนนะ
เฮ้ยแล้ววาดหลวงพ่อ
เฉดสีนะครับ
วาดพระบิดาด้วยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
นะครับแปะก่อนนะครับล่างก่อนเนาะวิธีทำนะครับส่วนใหญ่เราต้องล่างก่อน นะครับพยายามล่าง
ไอ้ชั่วโมงภาษาไทยไม่มีทำกูหลุด กูรู้ว่าสนุกมาก
นะครับ เนี่ยแตะดินสอปุ๊บแล้วก็ตวัดครับมันจะแบบเนี่ยง่ายๆครับไม่ต้องแบบบางคนโอ้โหล่างรูปเป็นไง
โอ้ยเฮีย
กดสักเข้มแล้วเป็นไงครับมันก็เห็นรอยนะครับ
ใช่
พื้นหลังส่วนใหญ่นะครับครูก็จะใช้พู่กันแบนเหมือนเดิมนะครับมันก็จะไว ครับโอ๊ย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 ขอโทษทีครับไม่ได้ตั้งใจ นะครับ วิธีการทำคล้ายๆของเดิมคือทำอะไรก็ได้ที่อยู่ไกลก่อนนะครับมันอยู่ไกลก่อน ไกลที่สุด สีครูก็จะข้นๆหน่อยครับเพราะว่าวันนี้ต้องใช้ความเร็ว ต้องใช้ความเร็ว
ใช้ความเร็ว
อุ้ยเปิดเลย ใช้ความเร็วนะครับใช้ความเร็ว
ความเร็ว
ความเร็วนะครับ
อ๋ออาจารย์ใช้ความเร็วเหรอ
นะครับนะครับ นะสีนะผสมเอาไว้ก่อนมันจะดีมากนะครับบางคนเนี่ยโอ้โห สีหนึ่งผสม ทำสีหนึ่งผสม เสียเวลา วางแผนก่อนครับทั้งรูปเนี่ยจะทำอะไร
โดนหนูเลย
นะครับวางแผนก่อนครับทั้งรูปจะทำอะไรจริงป่ะโดนเลยไง
เต็มเต็มอะครู
นะครับครับกำหนดสีนะครับคร่าวๆคร่าวๆ เอ่อเอาสีไหนดีนะ
ความเร็ว
นะครับ ครับสีค่อนข้างข้นนิดนึงนะครับ เฉดของครูก็ เหลืองตรงข้ามกับม่วงนะครับเหลืองตรงข้ามกับม่วง
โอ้ย
นะครับด้วยความไวนะครับแต่เราไม่ต้องทำไวเหมือนของครูนะครับอาจจะทำช้าๆก็ได้ครับ มาทำไวดูแล้วจะเละ
ขนาดไม่วางยังเละเลยครับ
จริงป่ะ
จริงปะจ๊ะ
ครับ
ทำไว้แล้วมันจะ
เนี่ยเรียนมา
ดูออกไม่ได้รูปอะไรเนี่ย
ทำไว้แล้วมันจะอะไร
ไม่รู้
เ
ครูก็ยังไม่รู้เลยครูวาดอะไรเนี่ย
ทำไว้แล้วมันจะอะไร
พระอาทิตย์
งงไหม
แค่ระบายไปเลย
ครูงงตัวเองยังงงง
วิวอะไรไม่รู้
ทำอะไรก็ไม่รู้ครับปาดไปมั่วๆหรือเปล่าไม่มั่วนะครับก็คือเนี่ยพยายามนอนพู่กันหน่อย อย่าอย่าถึงมือ
เอ้ย
เดี๋ยวจะร้องไม่ออกแบบอึกอย่างเงี้ยเดี๋ยวร้องไม่ออก
โอ้
อย่าให้โหดอย่าให้โหด
โหดร้าย
เนาะ ใจดีแล้วเราก็ต้องดีกับอาจารย์ด้วยเนาะ
เดี๋ยวพี่
ครับ
มึงคนเดียวเลยสิ
ว่า
นะครับโทนสีนะครับ ลงแบบมั่วๆหรือเปล่าไม่รู้ ก็พยายามครับอันไหนที่มันแสงสว่างถูกไหมเราก็
เหมือนจะมั่วเหมือนจะมั่วแต่ก็ไม่ค่อยมั่ว
ให้มัน อ่าใช้สีที่มันอ่อนๆไว้นะครับตรงไหนที่มีความเข้ม นะครับ มีความเข้ม เห็นไหมครับว่าสมมติครูวาดพระอาทิตย์ในน้ำเป็นไงครับแสงก็ต้องสะท้อนทุกอย่างต้องมีการสะท้อนเสมอ
พระอาทิตย์
เสมอ อันนี้ลงรวมๆเสร็จแล้วเสร็จปุ๊บก็ใช้พู่กันกลมในการเก็บเนื้องาน
ฮะ
ไวจัง
อุ้ยเพิ่งสามทีเองครู
จริงปะเนี่ย
โอ้คนถือคือปวดมือแล้ว
มันก็เป็นน้ำกับพระอาทิตย์
สู้ๆรอทนหน่อยนะทนหน่อยนะครับ
คนถือสู้ชีวิต
ครับอันนี้ครูรีบนะครับต้องขออภัยนะครับอาจจะไม่ค่อยสวยมากนะครับ
อุ้ย
สีข้นไป
เมื่อกี้อะไรอะครู
นี่ขนาดไม่สวย
ครับ
ต้นไม้หมู่
ครับความไวเป็นเลิศนะครับมั่วๆไปหรือเปล่าอันนี้รากต้นไม้นะครับก็คือจริงๆมันควรจะรากไว้ก่อนนะครับ
อ๋อ
อาจารย์ด้นสด
โอเครู้แล้ว
ครับ
เออโอ้โอเค
มึงทำเสียงอะไรอะ
ครับแต่คือใช้โทนสีแล้วแต่ครับอาจจะวาดรูปอย่างอื่นก็ได้ที่เป็นรูปคนรูปอะไรอย่าวาดวิวนะครับก็ดีเพราะว่ามันนั่นเกินไปครับรูปคราวแล้วเราก็ทำแล้วถูกไหม
อ้าว
นะครับ แต่มันขึ้นอยู่กับเรานะครับเนี่ยก็มาเก็บด้านหน้าก็คือพยายามใช้สีที่มันข้นหน่อยนะครับใช้สีที่มันข้นหน่อย เห็นเป็นอะไรดีนะเดี๋ยวคิดก่อน นะครับออกออกม่วงๆหน่อยครับเนี่ยครับก็คือใช้แค่สองสีครับครูไม่ได้ใช้สีเยอะเลย อยากจะเติมเป็นตึกเป็นอะไรครับก็ลองเติมดู
ครู
ครับ
ห้านาทีแล้วครู
จริงปะ
โอ้
ขออีกสักสามนาที ครับ
น่ากลัวจริง
เงาด้านหลังครับเราก็จะใส่เป็นรูปอะไรก็นะครับเติมได้นะครับ
อืมไม่เอาเห็นเรื่องเลย อ๋ออ๋ออ๋อเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเรื่องแล้วไม่ใช่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไอ้เหี้ยไม่ใช่สิ่งที่คิด
แต่อันนี้มันทำไวๆนะจริงๆเราต้องค่อยๆทำนะครับช้าๆครับอันนี้มันถือใช่ครับมันรีบครับเพราะว่าอยากให้เราเห็นแค่โครงสร้างแต่จริงๆเราต้องแบบปานี่สุดๆอ่ะ
อาจารย์รีบ อ๋อไม่งั้นอาจารย์ไม่ให้คะแนน
Yes เราต้องตั้งใจสุดๆนะครับผมอันนี้มันแค่แบบแค่ให้ดูวิธีการเฉยว่าเอ้ยคุณควรจะลงอะไรก่อนทำตรงไหนก่อนนะครับให้เป็นรูปยังไงนะครับ
มันแห้งอะไร กูเปลี่ยนอะไรวะ
แล้วเดี๋ยวอาจารย์ก็ได้ทำต่อ
ขำตลอด
นะครับก็เนี่ยคร่าวๆปุ๊บนะครับก็ค่อยๆครับเนี่ยเห็นไหมคุณจะลงกันอ่อนก่อนแล้วค่อยมาเติมแบบเข้มๆทีหลัง
โอ้
ผิวน้ำอะไรเงี้ย
ไอเดียไม่
อาจารย์มีโปรแล้วทำโคตรเร็ว
เออครูมั่วไปครับมันไม่ได้โปรหรอกครับผม
อุ้ย
ไม่
เราต้องแบบทำไม่บ่อยจริงๆครับของพวกเนี้ยอย่างจุดเด่นข้างหน้านะจริงๆก็ต้องมาไปครับไม่ค่อยเน้น
ปืนห้าหมื่น
ฮะ
กิ่งมะพร้าวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ค่อยๆ
เฮ้ยน้องแมว
ไม่ใช่แมว ควายที่มีชีวิต
ลิ้นลิ้นอาทิตย์
ครับโทนสีนะครับประมาณประมาณนะครับคร่าวๆอันไหนตรงไหนเข้มสุดนะครับก็ปาดน้ำหนักที่มันเข้มหน่อย
อุ้ย
ครับประมาณประมาณนี้ก็คือเนี่ยเน้นใช้สองโทนสีใช่ไหมครับคุมด้วยไหมครับเหลืองมีเหลืองเข้มเหลืองอ่อนม่วงเข้มม่วงอ่อนม่วงแก่นะครับ
อันนี้ลายลายเซ็นเหรอครู
นี
เอ้
่
ยลายเซ็นว่ะ
สุดปะสุดปะ ครับแล้วเราก็ค่อยๆลอกแต่งานเราให้เวลาทำสามชั่วโมงนะครับสามชั่วโมงแต่ครูขอทำแค่สิบนาทีพอนะครับ
เจ็ดนาทีเองครู
ครับประมาณนะครับลอก
งานเก่าไม่เสร็จเลย
เป็นไงครับมันช่างง่ายไหมครับหรือไม่ง่ายหรอครับผมเนาะแต่เพียงเรื่องโทนสีนะครับใช้สีคู่ตรงข้ามเท่านั้นแดงตรงข้ามกับเขียวเหลืองตรงข้ามกับม่วงน้ำเงินตรงข้ามกับส้มสามเฉดเนี้ยแต่คือเราจะสร้างสรรค์รูปยังไงก็ได้ ชอบแบบไหนวาดแบบนั้นการ์ตูนนู่นนี่นั่นต่างๆนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขครับโชคดี
เออ
เฮ้ยอาจารย์จบ
เจอกันใน YouTube
อาจารย์จบจบพอดีเป๊ะเลยอ่ะ
สุดยอดปะ